สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้กลุ่มอนุรักษ์สมุนไพรชุมชนหมู่ที่ 1 ตำบลหนองไม้กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร โดยกับผมโก้กำแพงเพชรนะครับ วันนี้จะพาพี่น้อง FC แฟนคลับนะครับ มาดูมาชมกับผลิตภัณฑ์นะครับตำรับสูตรที่ 9 เป็นสมุนไพรผงชงดื่ม สูตรที่ 9 ฉลากสีน้ำตาลแบบนี้นะครับพี่น้อง ฉลากสีน้ำตาล สมุนไพรสูตรที่ 9 นี้ ฉลากสีน้ำตาลก็คือเป็นสมุนไพรที่จะช่วยในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บท่าน โรคความดัน ไขมัน เบาหวานนะครับ 3 โรคนะครับ ก็จะเป็นสมุนไพรแบบนี้นะครับ ก็จะมี 1 ซอง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ 10 ซอง วิธีการรับประทานก็คือ 1 ซองนะครับ ให้เราแบ่งครึ่งชงกับน้ำร้อน ให้รับประทานก่อนนอน 1 แก้วนะครับ ตื่นมาตอนเช้า 1 แก้ว สมุนไพรชุดนี้จะมีผลทำให้ลดน้ำตาลในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด ปรับความสมดุล ปรับทั้งความดันไขมันเบาหวานของเรา ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เป็นที่น่าพึงพอใจ ซึ่งผลสำรวจในปัจจุบันนี้โรคเบาหวานเป็นกันมากพี่น้อง เป็นกันทั้งหมด 4,220,000 คนครับ ไม่รวมกับความดันและไขมันนะครับ ถ้าเอาไขมันความดันด้วยเบาหวานด้วย ก็น่าจะ8ถึง9ล้านคนในประเทศไทย โรคนี้เป็นกันมากพี่น้องสมุนไพรชุดนี้จะช่วยตอบโจทย์ให้กับพี่น้องได้ มีสมุนไพรหลายรายการไม่ว่าจะเป็นพลูคาวหรือคาวตอง ขมิ้นเครือ มะลุมมะละ แล้วก็ผักเชียงดาครับ ตัวนี้เป็นสมุนไพรฉลากสีน้ำตาล ความดันไขมันเบาหวานตอบโจทย์ได้ ด้วยสมุนไพรชุดนี้บางท่านบอกว่าใช้กี่ชุดถึงจะเห็นผลนะครับ ผมให้สัก 3 ชุดนะพี่น้องนะ ให้ชงกินกับน้ำร้อนนะครับ 3 ชุดก็คือ 1 เดือนนะครับ 1 เดือน แล้วท่านก็ไปตรวจความดันไขมันเบาหวานนะครับ อาการของท่านก็จะดีขึ้น สุขภาพโดยรวมก็จะดีขึ้น วันนี้ฝากผลิตภัณฑ์ฉลากสีน้ำตาล สูตรที่ 9 ให้พี่น้องแฟนคลับ FC ช่วยกันแชร์บอกกับญาติพี่น้องเราใครที่เป็นก็สามารถที่จะสั่งซื้อทางออนไลน์กันได้ หรือเจอผมตามตลาดนัดก็สั่งซื้อกันได้เลย วันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชรขอฝากผลิตภัณฑ์สูตรที่ 9 ฉลากสีน้ำตาล ความดันไขมันเบาหวาน เอาไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าเดี๋ยวมีผลิตภัณฑ์ดีๆ จะนำเสนอพูดคุยให้กับพี่น้องแฟนคลับ FC ได้รับทราบในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ผมเองโก้กำแพงเพชร สวัสดีครับ